สวัสดีนะท่านผู้ชมโอ้ ระหว่างรอนะระหว่างรอสั่งลาบกับเจ๊ต้อยอยู่ สั่งลาบนะไปกินนะพี่น้องเอ้ย กินลาบมื้อนี่ ระหว่างสั่งลาบไปกินแวะทักทาย บ้านแม่แลดก่อน โอ้ปิดม่านหมดเลยทำอะไรกันอยู่เนาะนี่ เฮ็ดหยังกันอยู่ โอ้ โอ้โหรถ รถไม่มีลมเลยทุกท่าน เออพ่อพ่อพ่อ มานะ โอ้ดำนาแล้วนะนี่ ใส่ละคนบัดนี้ โอ้ เพียบเลยหมา โอ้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  ข้าเจ้าไปใส่เมิดหาม ฮะ ดำนา โอ้ข้าเจ้าไปดำนาเมิด ตัวละเฝ้าเฮือนบ่ โอ้ อันนี้เฝ้าเฮือนนะพี่น้องเอ้ย คือมานอนเฝ้าอยู่นี่ คือบ่ไปนอนเฮือนใหม่พุ่นอ่ะ
เจ็บหัว
เจ็บเจ็บหัวก็เลยนอนนี่ โอ้ ยุงบ่กัดบ่
บ่ค่อย
บ่มีบ่
มีอยู่กัดเลย
มีแต่กลางคืนยุงนะ โอ้มานอนเล่นอยู่นี่ปวดหัวกินแล้วบ่ยาเยอะนะ เออข้าวเด้บ่ได้กินข้าวบ่กินปลาบ่ กินแล้ว เออเพิ่นไปดำนาอันยังยังอยู่ไส
นา
ไปรับจ้างหรือว่าไปจังได รับจ้างอ๋อทั้งสองคนเลยบ่
ส่วนพ่อไปเฮ็ดงาน
อ๋อ อ๋อพ่อเหี่ยวไปเฮ็ดงาน อืมส่วนแม่ไปดำนา โอ้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไสคุณพ่อนะ
อยู่ไสว่าจะขึ้นรถเขา
อ๋อคือรถน้ำเขาไปเฮ็ดงาน โอ้ โอ้ดำหน้าแล้วเรียบร้อยเลยมารอบนี้
ดำแล้วเมื่อวาน
อ๋อนี่ดำแล้วเมื่อวานนี่บ่ โอ้เมื่อวานนี่ดำแล้ว โอ้หมา หมานี่เอามาเลี้ยงไม่เรื่อยๆบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ พอตอนที่เรามาเนี่ยไอตัวนี้ยังไม่เห็นนี่ ตัวนี้นี่มาแต่ไสอีกนี่เอามาเอามาเลี้ยงตื้มอีกจากโตนี่ ตัวเดียวนี่บ่ ปาดทุกท่าน เอาหมามาเพิ่มอีก <laughs> เออเอา โอ้ นี่เพิ่นดำนาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เอาเอาพักผ่อนเด้อครับ โอ้ไปจะได้ปลาเลี้ยงนั่นได้กินแล้วบ่ปลาน่ะ ยังบ่สะขึ้นเลย โอ้เอาคือขุดไม้อีกแล้วบัดนี้ โอ้ ขุดสระไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขุดมาเฮ็ดหยังบัดนี้ ขุดไว้เลี้ยงปลาบ่ โอ้ขุดสระไม้ <laughs> นี่นี่นี่เพิ่นขุด ขุดไม้อีกอยู่นี่นี่คือสิบ่ดำหน้าแล้วละเบิ่งส่งนี่แปลงนี่นี่ เออคันดำหน้าก็คือสิบ่มีพื้นที่แล้วพี่น้องเอ้ย หาพักผ่อนซะโตนะเดี๋ยวสิแวะมาทักทายซื้อมาซื้อกับเขา มาซื้อกับข้าวกินก็เลยแวะมาเบิ่ง นี่เพิ่นขุด เพิ่นสิเฮ็ดอันมองเลี้ยงปลา แต่อยู่นี่นี่โอเคนะโอ้ยเพิ่นปลูกหน่อไม้ขึ้นพี่พี่น้องเอ้ย มักอยู่หน่อไม้เพิ่นนี่ ผมปลูกนี่บ่ขึ้นเด้หน่อไม้นี่ นี่ดู แกปลูกหน่อไม้ขึ้นนะ อ่ะ เออพ่อพ่อ โอ้ พ่อพ่อ พ่อพ่อ โอ้นั่นไงกลับมาแล้วนู่นน่ะ โอ้โห พูดปั๊บมาปุ๊บเอายังมาแล้วนะ ข้าวสาร โอ้โห คุณแม่ห่อข้าวสารมาแต่ไส
มาแต่
ซื้อบ่ เออเออครับผมสวัสดีครับผม โอ้ โอ้โหดีใจใหญ่เลยทีนี้ โอ้โห
มาเยี่ยมบ้านเหรอคะ
มาซื้อกับเขาก็เลยแวะมาโอ้ใส่เสื้อ YouTube ด้วย โอ้โห พี่น้องเอ้ยหมา จากอีหยังเป็นอีหยังบัดนี้ โอ้โห โอ้โห ดู เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้
ช่วงนี้ ก็จะเลอะหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยอยู่ ตอนเย็นจะทำความสะอาด
เออ เออคุณแม่บอกว่าตอนเย็นจะทำความสะอาดมันสิเลอะๆในจังหน่อย เออพยายามเก็บเผาเนี่ยจังหน่อยเด้อ
จะเก็บไปกวาด
เออ กวาดเผาเนี่ย
ไม่ค่อย
เออ
ช่วงนี้ไปตลอด ไม่ซื้อกับข้าวเหรอคะ
อ่า มาซื้อกับข้าวกิน
โอ้
ระหว่างรอ
เห็นร้องอยู่
เออ ทาทากับเขาอยู่ก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามมากินข้าวบ่นี่
มากินข้าว
โอ้รับจ้างบ่
รับจ้างวันนี้นะก้าเขาขาดก็เลยเอาเป็นวัน
อ๋อ รับจ้าง
ค่ะนึ่งข้าวซื้อรับจ้างก็ซื้อข้าว
รับจ้างซื้อข้าวกินเนาะเออดีแล้วล่ะ ซื้อกระสอบเท่าไดนี่เนาะ
สี่ร้อยกว่านะ
สี่ร้อยกว่าบ่
ค่ะ
ซ้ำนี่นะ
ค่ะเป็นข้าวเปลือกนะ
ซ้ำ ซ้ำนี่สี่ร้อยกว่านี่
เป็นข้าวเปลือก
อ่าเป็นข้าวเปลือกเต็มกระสอบเราไปสีเอา
ค่ะ
โอ้ก็หนักอยู่ได้เนาะซื้อข้าวกินนี่เนาะ
นักรู้
เออคุณแม่ไปรับจ้างเมื่อนี่ได้เขาจ้างจักบาทเต็มมือหรือว่าจังได
สามร้อยเต็มมือ
เต็มมือสามร้อย บ่แม่นสี่บ่ เอา
รับจ้างเกินสามร้อยแล้ว
โอ้รับจ้างเต็มมือพี่น้องเอ้ยตากแดดตากฝนได้สามร้อย
ค่ะ
เขาว่าขั้นต่ำสี่ร้อยนะค่าจ้างแรงงานนะ
ใช่แต่ก่อน
เอาแต่ก่อนมันสี่ร้อยบ่
สี่ร้อยเกินสี่ร้อยแต่ก่อนแม่ได้เงินมากเลย
แต่ตอนนี้มันบ่ได้บ่
มันก็ได้มันลดแหละ
โอ้
ตอนลูกชาย แกปวดหัวไม่ได้ทำงาน
เออเห็นแล้วเมื่อกี้เพิ่นปวดหัว
ใช่ เมื่อวานนี้ไปเมื่อวานนี้ช่วยแม่อยู่
เออ เอาอีกแล้วบ่หมาน้อยนี่
โอ้ยก็ได้ตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้ยหมามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสู้
ไปได้ตัวเดียว
สู้คือเซิ่งกันดูแท้นอบัดนี้ ปาถูกหมาน้อยเอาเพิ่มพจกรอีกเอามาแต่ไสบักขาวๆนี่นะ
ใส่
นี่นะ
ขาวขาวของไอ้ทีม
คือเอามาเลี้ยงอีกหลายแล้วนะหมานะ
คือพอดีมาตายสองไง
โอ้ยังจะเลี้ยงอีกไหมเนี่ยหมานี่
ว่าจะไม่เลี้ยงแล้วลูกชายก็เลยเลี้ยงเธอแม่ตัวเดียวนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ก็เลยเลี้ยง
<laughs>
ต้มข้าวให้เขานะ
มันจะไหวหรือเปล่านี่เลี้ยงหมานี่เฉพาะเลี้ยงหมานี่ข้าวมันก็หนักแล้วนะนี่ ปาโถพี่น้องเอ้ยมีคลอดมาใหม่นั่นน่ะโปรเอเล่มาอีกแล้วนะ
ตัวเดียวแค่แหละ ลูกหลอด
เออ
ก็เท่าเลยเด้ เท่า
อย่าเลี้ยงหลายหมามันเลี้ยงไปมันมันบ่มีเขาให้มันกินเด้
เออเท่านี้นะ แต่ตอนนั้นมันตายยุมันขอ
อืม
แต่ว่าบุอ้วนตอนนั้นน่ะ
บ่
บุอ้วนจะเพื่อ
อืม
มาเดอันนั้นรับจ้าง
อันนี้อันนี้สิไปอีกบ่นี่กินข้าวแล้วนี่
ไป
อ๋อ
พอไปเต็มวันให้เขาเขารับลูกให้ด้วย
โอ้ดีดีดี
ไปไอ้พวงนะ ไป
อ๋อ อ๋อทีมงานหาเห็ด เออเออ
สั่งก๋วยเตี๋ยวเจ๊ต้อยไว้อยู่
อ่ะ โอ้สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วล่ะบ่ โอ้สงสัยสิต่อคิวจากผมนี่ล่ะผมสั่งลาบไป อืม กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวเอา
ส่วนผมกินลาบนะพี่น้องเอ้ย
โอ้
อืมสั่งลาบไปยังบ่แล้วอยู่ดอกเบิ่งส่งแล้ว
เพราะว่าลูกชายเขาอยู่บ้านก็เลยกลับมาดูบ้านก่อนมาหมาข้าวไว้ก่อน
อืม เดี๋ยวมาดูลูกชายด้วยลูกชายปวดหัว เออ
ก็นอนพักอยู่บ้านนั่นแหละเขามันเย็น
อืม
นะ
โอ้ ดำนาแล้วก็โอเคเนาะ นี่ดำนงดำนาเรียบร้อยเดี๋ยวเมื่อวานนี่บอกเสร็จ
ทำงานเสร็จเมื่อวานนี่
ดำนาเสร็จเมื่อวาน
เมื่อวานนี่
เออ
นี่
คุณพ่อก็ไปทำงาน
คุณพ่อก็ไปทำงานเมื่อเช้า
คุณพ่อไปเฮ็ดงานอยู่ไสคุณพ่อนะ
อยู่นครกับเขาเหมือนเดิม
โอ้อยู่นครขี่รถไปน้ำเขา
ค่ะ
โอ้
แม่ก็รับจ้างอยู่แถวบ้านนี่แหละ
เออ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 ดีดีดี
เขาจ้างไปทำอะไรก็ทำ
เออดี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  คุณแม่รับจ้าง
จะปลูกมันก็ปลูก
นี่เพิ่นดำนานาเพิ่นก็เอาเปาะซ้ำนี่แหละพี่น้องมองมองปลูกเฮือนนี่แหละเขาว่าลูกมีครอบครัวนี่ปลูกเฮือนนี่คือสิบ่ได้เฮ็ดนาแล้วล่ะ เออเพราะว่าหน้ามันเริ่มหมดไปเรื่อยๆแล้ว อันนี้น่าจะปลูกโอ้ปลูกไม่ได้แล้วล่ะเฮือนมัน ติดกันโพด คันตอออกมามองจอดรถได้อยู่ดอก อืม
ตะไคร้ก็ยัง
เออมีปลูกผักปลูกอะไรไว้กินดีแล้ว รถซาเล้งคุณพ่อนี่ยางรั่วก็ไม่ปะเลยเนาะ
ช่วงนี้เงินขาดไง
เออ
ช่วงนี้แม่พูดจริงๆว่ามันขาดเงิน
ขาดเงินเนาะ
เพราะช่วงเมื่อกี้นี่ใครนะมาเยี่ยมนะ
เพราะว่าคุณพ่อคนไม่ได้ทำงานเนาะ
ไม่ได้ทำงานหยุดสิบวัน
เพิ่ง เพิ่งจะได้ทำใช่ไหม
ประมาณเดือนกว่านู่น
คุณพ่อเพิ่งจะได้ทำงานได้เนาะ
ไปไปรับจ้างกับแม่ช่วงนี้น่ะ
เออ
เพิ่งไปเมื่อนี้แหละเพิ่งไป
เออ เพิ่งคุณพ่อนะ
พ่ออะไร ค่ะ
เพิ่งสิไปเฮ็ดงานมื้อนี้
ค่ะลำบาก
มื้อแรก อ๋อชวนเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ก็ลำบากมากเลย
เออส่งลูกส่งหยังเรียนอีก
แต่ว่าเราก็ขยัน คือไปเรื่อยๆก็พอมีเงิน
เออดีแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ขาดกระเป๋า ถ้าเราอยู่เฉยๆ
ดีแล้ว
เงินก็ขาด
เออ
ข้าวก็ไม่มีกินอีก
ดีแล้ว
อันนี้ก็เป็นลูกสาวปลูกดอกหมอกดอกไม้ข้างหน้า
อืมปลูกดอกไม้คือคือคือ
ช่วงนี้แม่ก็ปลูกนี่แหละของกินของอยู่ของกิน
โอ้ นี่เพิ่นดำนา คือปกตินี่ตรงที่ปลูกบ้านเนี่ยจะเป็นที่ดำนา ตรงนี้จะได้ประมาณสักสองกระสอบบ่หรือว่าสามกระสอบ สี่ห้ากระสอบบ่
สาม
สามกระสอบมองปลูกเฮือนนี่
ค่ะ
แล้วปีหน้านี่สามกระสอบหายวับไปตรงนั้นด้วย มองนั่นก็บ่ได้ดำนาปะนี่
สามให้นี่คงคงได้หนึ่งกระสอบแหละ
เออ
สามให้นี่ก็ได้หนึ่งกระสอบ
สามแปลงนี่ได้
อืม
ได้หนึ่งกระสอบ
มันเล็กไง
มันเล็กเลยพี่น้อง
อันนี้ก็มัดเดียว
นี่
ดำหนึ่งมัดเนี่ย
เอาเปาะหนึ่ง เออ
อันนี้สองมัด อันนั้นก็สองมัด น้องก็สามมัด
โอ้ สิได้กินเข่าวบ่เนาะปีหน้านี่ พื้นที่ปลูกอันปลูกข้าวมันน้อยลงมองนี่คือบ่ปลูกบ่เนี่ยเก็บไว้บ่ มองข้างหลังนี่ แปลงนี่ข้างหลังมองขุดสระนี่
บอกเก็บไว้ลูกชายเลี้ยงปลา
อ๋อเก็บไว้ให้ลูกชายเลี้ยงปลา
โอ้ยไม่ได้ซื้อ ว่าจะซื้อหัวอาหารอยู่
อืม
เอาไว้ให้ทีมงานมาบัดแล้วจึงคุยให้เบิ้งว่าว่ามีปลาดุกปลาอะไร
เออ
อยู่นั่นแหละปลา
นี่คุณแม่เพิ่นก็ซื้อข้าวมา ทุกท่าน เออ
อยู่โน่นเลยปลาน่ะ
ดิ้นรนกันไป กินหนึ่งคงหนึ่งข้าวโอเค มาสั่ง มาสั่งลาบกันเลยแวะมามาเยี่ยม แวะมาทักทาย นะ เลยเอาทักทาย ไปสิไปเอาลาบแล้วบัดนี้ คือสิแล้วแล้วมั้ง หรือว่ามีคิวลายอยู่เมื่อกี้นี่
ติดตามไปอยู่ไปเอาก๋วยเตี๋ยวอยู่สั่งกัน
เออ คิวลายอยู่ขึ้นยังไม่ทันได้แล้วดอก เดี๋ยวไปเอาลาบก่อนพี่น้องน่าจะยังไม่เสร็จหรอก ไปแล้วเด้อแม่เด้อ ถ้ามาสั่งลาบก็แวะมาทักทายเรื่อยๆแหละ เออไม่เป็นไรเขาค่อยๆกวาดไปเรื่อยๆคุณแม่เอ้ย
ไม่ค่อยได้อยู่เลย
เออ บอกบอกลูกสิล่ะให้ให้ลูกเก็บขยงขยะ
บอกอยู่ตอนแรกอยู่จานล่างอยู่ลูกเด้อซอยแม่นะแม่เมื่อย
เก็บเจือ เออ ไปทุกท่าน โอเคครับผมแวะมาทักทายแม่แลตซอยนะไปรับจ้างมาดีดีแล้วท่านขยันดี ชอบอยู่ โอเคเลยนะ เพื่อนขยันทำมาหากินดี อ่าไปหารับจ้างแลกข้าวกินนะเพิ่นไปซื้อข้าวสารมากระสอบหนึ่ง นะสี่ร้อยบาท นะครับรับจ้างวันละสามร้อย นะฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ